สำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือดวงของคุณค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เลือกไพ่1ใบก่อนพี่หมอจะเปิดให้3ใบว่าคุณจะเลือกใบที่1ใบที่2หรือใบที่3นะคะมาดูกันว่าดวงของคุณในวันนี้เป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นก่อนรับชมคลิปนี้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและเลือกไพ่นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเราไปเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะ ว้าวไพ่ใบที่1ขึ้นไพ่ High Priestess นะคะช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าดวงคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ เรื่องความรักถ้ามีใครเข้ามานะคะพี่หมออยากจะให้ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเลือกนะคะถ้าเลือกดีคุณจะได้เจอดวงอุปถัมภ์ที่ดีและโดดเด่นนะคะเพราะฉะนั้นความรักอย่าเพิ่งรีบคุณได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่แน่นอนใจเย็นค่อยเลือกค่อยดูนะคะช่วงนี้ควบคุมเรื่องอารมณ์นิดนึงคุณอาจจะหงุดหงิดง่ายมีอารมณ์หรือมีอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเลือกคู่หรือเลือกความรักก็แล้วกันในช่วงนี้ถ้าเลือกดูให้ดีคิดให้ดีและตัดสินใจให้ดีคุณจะได้เจอคนที่ดีและคนที่ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1ช่วงนี้ดวงความรักดวงมีเสน่ห์ดวงอุปถัมภ์โดดเด่นมากๆนะคะก็ผ่านไปแล้วเลือกไพ่ใบนี้นะคะวันนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และสำหรับใครที่ทะเลาะกับแฟนจะได้คืนดีกันด้วยในวันนี้นะจ๊ะโอเคมาดูสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่2นะ ว้าวใบที่2นะคะ ใครกำลังรอคอยเงินอยู่ตกลงเจรจาเรื่องการเงินวันนี้สำเร็จนะคะหรือกำลังจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จไพ่6เหรียญแปลว่าได้รับข่าวดีเรื่องการเงินรอคอยเงินสำเร็จมีเรื่องดีๆมีโอกาสดีๆทางการเงินเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนในวันนี้นะคะยื่นเรื่องเอกสารเรื่องการเงินได้รับข่าวดีและสำเร็จค่ะแล้วก็การเงินวันนี้อาจจะมีเงินเข้าบัญชีคุณหรือตกลงเจรจาการเงินกับดวงอุปถัมภ์คนรักหรือผู้หลักผู้ใหญ่ไว้จะสำเร็จค่ะนะคะเพราะฉะนั้นผ่านมาแล้วพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คนเลือกไพ่ใบที่2โชคดีค่ะนะคะโอเค มาดูใบถัดไปนะคะสำหรับคนเลือกไพ่ ใบที่3วูราชาเหรียญใบที่3เขาบอกว่าคุณจะมีโชคมีดวงนะคะวันนี้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะภายในวัน2วันนี้หรือวันนี้คุณจะมีโชคค่ะโชคลาภมาจากอะไรเลขทะเบียนรถแม่ย่านางให้โชคนะคะจะมีเรื่องดีๆทางการเงินเกิดขึ้นกับคุณนะคะแล้วก็ตกลงเจรจารอคอยเงินอยู่วันนี้จะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะมีความโชคดีเรื่องการเงินมากๆในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครเลือกไพ่ใบที่3นะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีเรื่องการเงินในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพี่หมอน้ำหวานก็เปิดไพ่ครบ3ใบแล้วนะคะใครเลือกใบไหนใบนั้นจะเป็นพลังงานของคุณและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอน้ำหวานในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบายค่ะ